สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้Papha289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือนะคะ มาให้ชม สนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์ 0643626999 นะคะ เบอร์นี้ค่ะ ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไปเก็บสะสมไปใช้ไปดูแลนะคะ ผ้าไหมสวยๆ ชมผ้าผืนแรกค่ะ ขอเจ้าฟ้าค่ะ ห้าตะโกทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีปูมนิดหนึ่งนะคะ ตรงชายผ้าแบบนี้นะคะ เป็นขอตัว S นะคะ ขอดั้งเดิม ขอเจ้าฟ้าแบบดั้งเดิมนะคะ สีน้ำเงินอมม่วงนะคะ สวยมากๆนะคะ ผ้าผืนนี้สวย ขอเป๊ะมากค่ะ ลายขอเป๊ะมาก ชายผ้าเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,000 บาทค่ะ ผืนละ 3,000 บาท เป็นผ้าห้าตะโกนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกทอยกดอกเม็ดมะยมอีกผืนนะคะ สีส้มค่ะ ผืนนี้สีส้มนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ชายผ้าแบบนี้ เชิงแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้ค่ะ ส้มสวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,000 บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดไม่รับอาบน้ำยาเดี๋ยวเราจะลดราคาให้อีกนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วมีหน้านางชายครุยค่ะ ลายสวยแบบนี้นะคะ วันนี้นำมาลดให้พิเศษค่ะ ลายโคมใหญ่ลายเป๊ะมากนะคะ สวยมากๆค่ะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ หน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะลดพิเศษผืนละ 3,200 บาทค่ะ ผืนละ 3,200 บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ วันนี้ลดพิเศษนะคะ ดึงผ้ามาจากไม้แขวน จะพับยากนิดหนึ่งนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สีสดมาก สีสดใสแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ สีสวยมากๆค่ะ ถ้าใดสนใจทักมานะคะ วันนี้ลดพิเศษผืนละ 3,200 บาทค่ะ 3,200 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ วันนี้ลดพิเศษค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ผ้าตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมค่ะ มีหน้านางชายครุยแบบนี้นะคะ ลายมังกรคาบแก้วนะคะ สวยแบบนี้นะคะ เป็นห้าตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยมมีหน้านางชายครุยนะคะ ลายมงคล มังกรคาบแก้วค่ะ สนใจทักมาค่ะผืนละ 3,300 บาทค่ะ ผืนละ 3,300 บาท ผืนต่อไปค่ะ นกยูงนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ เป็นยกดอกแบบใหม่นะคะ แบบนี้อีกแบบหนึ่งนะคะ เหมือนก้างปลา นะคะ คล้ายๆลายลูกแก้วแต่ไม่ใช่นะคะ นกยูงแบบนี้มีหน้านางชายครุยนะคะ นกยูงกับกระต่ายนะคะ สีม่วงนะคะ แบบนี้ ออกม่วงชมพูนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนละ 3,300 บาท วันนี้ลดพิเศษนะคะ วันนี้นำผ้ามาลดพิเศษผืนละ 3,300 บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ จะยุ่งเรื่อง พับผ้านิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าพับผิดรอยแล้ว ผ้าจะยับไปเรื่อยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าผืนนี้ลาย เป็นผ้าพิเศษอีกแบบหนึ่งนะคะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายครุยทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ กวางแบบนี้นะคะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ลายกวางนะคะ ทอสอดไหมคั่วผางกระรอกค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 3,400 บาทค่ะ ผืนละ 3,400 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้สวยค่ะ ผ้าทอสอดไหมควบหางกรอกวันนี้ลดพิเศษนะคะ วันนี้นำผ้ามาลดพิเศษเลยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าสีตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สีหวานๆแบบนี้ยกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผืนนี้นะคะ ชายผ้าด้านนี้ติดชายครุยนะคะ สีแบบนี้กับสีชมพูลายเดียวกันนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ ลายแบบนี้ ยกดอกลายลีลาวดีค่ะ เชิงบนล่าง ท่านใดสนใจทักมานะคะ ลดพิเศษ 4,200 บาท อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใคร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ